ถ้าเรามีปัญหาเรื่องสายตานะครับเราเป็นคนที่ใช้มือถือค่อนข้างมากเรามีอาการบางอย่างเกี่ยวกับสายตาที่ผมเรียนให้ทราบไม่ว่าจะเป็นอาการโฟกัสภาพไม่ได้ตาเบลอนะครับมีอาการตาแห้งเคืองตาหรือมีอาการปวดกระบอกตาปวดต้นคอต่างๆนะครับเราลองนะครับทานบูมไอซีไปซึ่งมันจะช่วยนะครับเราจะสามารถเห็นได้เลยว่าพอเขาเริ่มออกฤทธิ์เนี่ยครับมันจะทำให้นะครับกระบวนการของการมองเห็นภาพเนี่ยเริ่มเห็นได้ชัดเจนอาการปวดต่างๆเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับแล้วผลงานวิจัยของเขาที่น่าสนใจก็คือว่าเขาเอาตัวน้ำนะครับส่องแสงสีฟ้าเนี่ยผ่านน้ำเปล่าออกไปนะครับปรากฏว่าแสงสีฟ้าเนี่ยทะลุแก้วน้ำออกไปเนี่ยอย่างน่ากลัวมากแต่เอาน้ำแก้วหนึ่งครับที่เอาบูมไอซีเนี่ยมาละลายเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ฉายที่แสงสีฟ้าเดิมครับปรากฏว่าบูมไอซีสามารถบล็อกแสงสีฟ้าไม่ให้ทะลุทะลวงไปได้นั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่าถ้าตัวสารสกัดบูมไอซีเนี่ยเข้าสู่ร่างกายแล้วเขาเริ่มไปสะสมอยู่ในตัวเลนตาเราได้มากพอเขาไปอยู่ในตัวของตัวแมคคูล่าหรือจอประสาทตาเราเนี่ยได้มากพอมันก็จะช่วยปกป้องแสงสีฟ้า ที่จะทะลุทะลวงไปทำลายตัว จอประสาทตาเราให้เกิดโรคขึ้นมาเนี่ยได้อย่างชัดเจนครับเพราะว่านั่นคือการทดลองนะครับด้านนอกที่ทำให้เห็นความจริงของมันว่ามันช่วยในแต่กระบวนการตั้งแต่การปกป้องแล้วก็ไปฟื้นฟูระบบการมองเห็นของเราให้ดีขึ้นครับ